ความจนหมายความว่ามีทรัพย์สินน้อย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความทุกข์ตลอดไปเด้ครับ ความรวยหมายความว่ามีทรัพย์สินหลาย แต่บ่ได้หมายความว่าสิมีความสุขเสมอไป ความพอเพียงหมายความว่ามีส่ำที่จำเป็นก็บ่ได้หมายความว่าทุกข์หรือสุข เขาว่ากันว่าขุนนางกินน้ำจากขันทองคำเทียบกับชาวนากินน้ำจากกะลาบักพร้าว ถ้าว่าพอใจในสิ่งที่มีก็มีความสุขได้คือกันเด้
แม่ไปใส่ฟิว
ถ้าเป็นจั่งซั้นก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุข อยู่กับหมู่ที่ดีครอบครัว และคนที่ฮักเฮาใช้ชีวิตให้มีคุณค่าให้คุ้มค่าหม้องใดมีความสุขให้พาเจ้าของไปอยู่หม้องนั้น นี่ล่ะเขาจั่งเอิ้นว่า สุขตามต้นทุน สุขไผสุขมัน สุขส่ำที่ชีวิตเฮาพอสิหาได้เฮ็ดได้ สุขแบบเฮากับสุขแบบเขา สุดท้ายมันก็คือความสุขส่ำกัน สิรวยล้นฟ้าหรืออยู่เถียงนาฮ้างๆ ถ้ามีความสุขก็คือสุข นี่ล่ะความจริงชีวิตเฮา แท้จริงแล้วคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์ต่างกันน้อยเดียวครับ คนหนึ่งแนมหาสิ่งที่ขาด อีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มี คนหนึ่งมีแต่เสียใจกับคนที่จากไป อีกคนขอบใจให้กับคนที่ยังอยู่ข้างๆ คนหนึ่งหาแต่วิธีลืม อีกคนทำความเข้า